สวัสดีครับ PrePlay นะวันนี้ PrePlay จะมาทดสอบ ไจโรสโคป นะครับกับตัวเจ้า Infinix Hot 30 นะครับผมกับตัวเกมนะครับตัว PUBG Mobile กับ Infinix Hot 30 เดี๋ยวพี่ขอปรับเลยไปที่ความไวนะครับพี่ปรับตัว ไจโรสโคป พี่เปิดตลอดเวลาครับเปิดคำว่าสูงนะ ครับมาดูว่า
Fall back to safe zone.
ไจโรสโคป มันเป็นไงบ้างนะครับ ให้ดูเลย อันนี้คือไจโรสโคปครับอาจจะมีอาการหน่วงๆบ้างนะครับก็เป็นเรื่องปกติครับของไจโรเดี๋ยวพี่จะให้ดูว่ามันเป็นไงบ้าง อันนี้เปิดครับถ้าใครที่เล่นเกมพวกอะไรราคา rate นะครับ rate 5,000 ก็ไจโรสโคปก็จะประมาณนี้ก็พอใช้งานได้นะครับไม่ถึงว่ากับดีมากนะครับมันจะเป็นหน่วงๆนิดนึงนะครับแต่พี่ก็เปิดสูงสุดถือว่าโอเคนะในการเล่นเกม PUBG พวกจับเป้าจับอะไรถือว่าโอเคนะครับพี่อาจเล่นไม่เก่งนะอาจจะพูดแบบตรงๆไปเลยว่าเป็นไงบ้าง อันนี้ PUBG ครับลำโพงนี้เป็นลำโพง2ตัวครับ CPU Helio G88 ถือว่าเล่นเกมถือว่าโอเคมากเลยแหละ ให้ดูว่าไจโรสโคปเป็นไงบ้างนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับเพราะว่าตัวเกมจะใกล้จบแล้วครับ เห็นไหมครับอันนี้ไจโรสโคปนะครับก็จะประมาณนี้ปึ๊บ แต่มันอาจจะไม่ลื่นไหลมากจนเกินไปนะครับแต่มันก็พอใช้งานได้นะครับแต่พีส่วนมากพีก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไจโรสโคป ในราคา rate 5,000 ก็จะใกล้เคียงกันครับไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามครับก็ประมาณนี้นะไจโรสโคปจะมีให้นะครับ มีให้เราได้เดี๋ยวพี่ขอปรับอีกแบบแล้ว กัน
Fall back to safe zone.
ปรับเป็น ตัวความไวปรับเป็นกลาง เปิดครับเปิด ครับทีก็เปิด มันก็ไวขึ้นนะครับผมแต่มันก็เอาไว้เล็งเป้าก็ถือว่าโอเคครับ เห็นไหมครับเราก็ เห็นไหมครับ <laughs> นี่นะครับ ถือว่าตัวไจโรสโคปก็ พอใช้งานได้ครับไม่ถึงว่ากับดีมากนะ พี่ปรับเป็น HD นะครับค่าตรงตัวนี้นะครับ นี่ <laughs> ถือว่าไจโรสโคปเป็นแบบว่าให้ดูประมาณสัก3นาทีก็ถือว่าโอเคครับไม่ถือว่ากับดีมากจนเกินไปแต่ก็พอใช้งานได้นะครับผมกับตัวไจโรสโคปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ